เอาละครับอบทพร้อมแล้วนะครับผม การคือการให้กำลังใจนะครับกำลังใจ นะครับเป็นการส่งมอบความยินดีนะครับ นะครับส่งมอบความยินดีจากน้องๆนะครับอปทปวชหนึ่งอปชสองนะครับสู่รุ่นพี่ นะครับ โดยสายสะพายนะครับขอแสดงความยินดีนะครับ
ตุ่มใส่น้ำพร้อม สามสี่
ผู้ปกครองร่วมเต้นได้นะครับผมนะ ร่วมได้นะครับ
ฮิปโปพร้อม สามสี่ ฮิปโป มันใหญ่มันเดิน เดินด้วยอ้ายลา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  ฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินด้วยอ้ายมันเดินด้วยอ้ายลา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  มันมีพร้อม สามสี่ มันมีมันมีขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมันมีไม่รู้ตัวถูกมือด้วยออกไปเอาไม้แย่รูถูถูไทยไทยแต่มันคันมันมาคนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ก็ออกสิ มันมีมันมีขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมันมีไม่รู้ตัวถูกมือด้วยออกไปเอาไม้แย่รูถูถูไทยแต่มันคันมันมาคนกันไปเอาออกก็ไม่
ระดับปวชนะครับผม นะครับ นำทีมโดยนะครับ หนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะครับในการแข่งขันนะครับผมแพรรี่นะครับ หนึ่งร้อยคะแนนเต็มในการแข่งขันนักศึกษานะครับที่จังหวัด ชลบุรีนะครับผมนะแข่งขันระดับภาคนะครับผมนะ วันนี้หน้าตาแจ่มใสนะครับปวชของเราทุกคนนะครับผมนะ ที่ปวชเราทุกคน พี่ๆจัดแถวเลยครับพี่ๆครับ เอาเสียงตบมือครับผมนะ อ้าวพี่ๆเต้นได้นะครับหรือว่ากำลังเขินอยู่นะครับนะอ่ะมีการมอบของรางวัลให้เล็กน้อยครับอ่ะเดินเอาได้เลยครับเดินเอาได้เลยเว้ย หยิบหยิบให้หน่อยครับ อ่ะเอาเสียง
ไปนะพร้อม สามสี่ แล้วพร้อม สามสี่
อย่างเบาๆในใจฉันและเธอ นั้นมา ด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่ม